เรื่องประยุทธ์กูแม่งไม่อิน แต่เรื่องจริงกู very good ที่บ้านกูไม่มีปฏิทิน เพราะตามจริงต้องการปฏิรูป มึงเอาเงินภาษีไปกิน พวกมึงจำเป็นต้องออกมาพูด ก้มกราบไม่ค่อยจะชิน ยกสามนิ้วพวกกูอะชู ฟังท่อนนี้และเสียงคุ้นๆ ประเทศกูมีท่อนแรกกับกู พี่น้องพวกเราโดนยิง และคนสั่งมันชื่อไอ้เหี้ย พวกเรามีแต่ประชาชน พวกส้นตีนมีแต่ IO
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากสมาชิกของกลุ่มวงกลม วันนี้ก็จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องสิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของประชาชน
สาเหตุที่เลือกหัวข้อนี้ โดยกลุ่มของพวกเราเห็นว่าปัจจุบันหรือที่ผ่านๆมา ประเทศไทยอยู่กับรัฐบาลที่ไม่มีความสามารถ ทำให้ประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลชุดนี้ต่อไป ก็ขอให้รับชมและรับฟังอย่างมีความสุข
ปัญหาหรือสาเหตุที่ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองในปัจจุบัน สืบเนื่องมาจากการรัฐประหาร พ.ศ. 2557 ที่มีคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช. เข้ามาทำการจัดโครงสร้างทางการเมืองตลอดจนวางกรอบและแนวทางในการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อการปฏิรูปการเมืองใหม่ รัฐประหารวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เป็นการล้มระบอบการเมืองโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่มาจากทำให้ประชาชนหมดศรัทธาและสิ้นหวังกับระบอบการเมืองไทย และการเลือกตั้งล่าสุดที่เต็มไปด้วยการทุจริตและใช้อำนาจโดยมิชอบของนักการเมือง ที่ทำให้บ้านเมืองไร้ความสงบสุข สังคมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ประชาชนส่วนใหญ่ต้องการการกลับคืนมาสู่ความเป็นประชาธิปไตย มิใช่การอยู่ภายใต้ระบอบอำนาจนิยม หรือการรวมศูนย์อำนาจโดยรัฐราชการหรือระบอบอำนาจแบบทหาร ความล้มเหลวที่พบได้ในระบอบการเมืองชุดนี้คือ ความล้มเหลวในการปฏิรูปประเทศ ปฏิรูปการเมืองให้เป็นประชาธิปไตย ไม่จริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เปิดกว้าง ประชาชนทุกข์ยากลำบากมากยิ่งขึ้น เมื่อรัฐไม่สามารถจัดการปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพตามที่ได้เอ่ยอ้างไว้ ความล้มเหลวในการยึดหลักการสิทธิมนุษยชน ในการปฏิบัติหน้าที่ตามแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ วาระแห่งชาติที่เคยประกาศแต่ไม่มีผลในการคืบหน้าใดๆ ไม่ยึดหลัก Non-refoulement อันเป็นสาระสำคัญของหลักมนุษยธรรมสากล ด้วยการผลักดันกลับสู่อพยพลี้ภัยทางการเมืองอย่างไม่ไยดี ความล้มเหลวในการคุ้มครองสิทธิของประชาชน สิทธิของผู้บริโภค เอื้ออำนวยให้บริษัททุนขนาดใหญ่มีการควบรวมกิจการทั้งด้านโทรคมนาคม นำมาซึ่งการผูกขาด ล้มเหลวในการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศ และยังไม่มีความสามารถและประสิทธิภาพในการบริหารประเทศอีกด้วย ความล้มเหลวในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน และไม่มีผลงานให้เห็นเป็นรูปธรรม ทั้งที่นโยบายการทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นเรื่องสำคัญของรัฐบาล ความล้มเหลวในการเอาคนดีมาทำงานด้วย คณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หลายคนมีผลประโยชน์ทับซ้อนและเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา และหลายคนมีประวัติฉ้อฉลถูกกล่าวหาทุจริต ความล้มเหลวในการใช้อำนาจ รัฐบาลได้ใช้อำนาจเผด็จการคุกคามประชาชนผู้เห็นต่างทางการเมือง โดยมีนักกิจกรรมจำนวนมากถูกออกคำสั่งเรียกให้ไปรายงานตัว และรัฐบาลยังใช้วิธีการสลายชุมนุมด้วยอาวุธและความรุนแรง ละเมิดหลักการสากลสำหรับการสลายการชุมนุมต่อเยาวชน นิสิตนักศึกษาที่ออกมาต่อต้านรัฐบาล เช่นนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าทำไมประชาชนถึงได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองไทยในปัจจุบัน เพราะความขาดจริยธรรม ขาดเจตจำนงทางการเมือง ขาดความสามารถ และขาดความชอบธรรมในการบริหารประเทศของผู้ปกครอง อีกทั้งการปกครองของผู้นำประเทศที่มีประชาชนกลุ่มต่างๆ ออกมาขับไล่ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความสิ้นศรัทธาแล้วนั้น ย่อมบ่งบอกถึงสัญญาณและภาวะวิกฤตของผู้นำในการปกครองนั้นออกมาด้วย
วัตถุประสงค์สิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของประชาชน เพื่อให้บุคคลโดยทั่วไป ดารานักแสดง รวมถึงคนธรรมดา มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ซึ่งเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน ตามที่รัฐธรรมนูญรับรองและคุ้มครอง หากมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลอย่างมีเหตุผล ก็ย่อมมีเสรีภาพที่ทำได้เสมอ รัฐธรรมนูญคุ้มครองเสรีภาพของประชาชนอันเป็นการสอดคล้องกับหลักการในทางกฎหมายอาญา ที่รับรองว่าประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นได้โดยไม่ถือว่าเป็นความผิดหากเป็นการติชมอย่างสุจริต เพื่อให้รัฐบาลต้องกลับไปทบทวนและทำความเข้าใจให้ดีเสียใหม่ว่าที่เข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศได้เพราะใคร หากไม่ใช่เพราะประชาชนอนุญาต การมาไล่ดำเนินคดีกับประชาชนไม่ว่าบุคคลใดนอกจากจะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำตามข้อเท็จจริงแล้ว ก็ยังเป็นการขัดแย้งกับหลักการทางรัฐธรรมนูญและตัวบทกฎหมายอีกด้วย รัฐบาลที่เข้ามาทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนประชาชน การที่ประชาชนแสดงความคิดเห็นจึงเป็นกรณีที่เจ้าของอำนาจอธิปไตย ซึ่งอนุญาตให้พวกท่านเข้าไปทำงานอยู่ ณ ตอนนี้ กำลังตรวจสอบพวกท่านตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยแบบผู้แทนตามหลักและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ รัฐบาลจึงมีหน้าที่ที่จะต้องรับฟังการแสดงความคิดเห็นหรือวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆของประชาชน หากเห็นว่าประชาชนวิพากษ์วิจารณ์บนฐานข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง รัฐบาลหรือท่านเองสามารถชี้แจงถึงข้อเท็จจริงทำความเข้าใจกับประชาชน หาใช่ดำเนินคดีการฟ้องร้องทางกฎหมาย ซึ่งองค์กรของรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรที่มาจากการเลือกตั้งนั้น ควรต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนบนความอดทนอดกลั้นต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่สูงกว่าองค์กรอื่นๆ
ในกรณีของอาจารย์นิติจุฬา แย้งกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ว่าด้วยการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลด้วยเหตุผลเป็นเสรีภาพ รัฐธรรมนูญคุ้มครองประชาชน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม โดยคณะอาจารย์นิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์แสดงความคิดเห็นกรณีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กล่าวออกมาเตือน ดาราอินฟลูเอนเซอร์ใช้โซเชียลโจมตีรัฐบาล บิดเบือนข้อมูลเข้าข่ายเฟคนิวส์
กูอายุน้อยไปปะเนี่ยกับการที่ต้องมาเจอเรื่องราวนี้อะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าแล้วถ้าต้องรอให้โตไปถึงไหนถึงจะเจอเรื่องเหล่านี้ได้นึกออกไหม เหมือนแบบต้องรอให้อายุกี่ปีถึงจะออกมาพูดเรื่องเหล่านี้ได้ทั้งที่สามารถพูดได้ตั้งแต่ตอนนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันหน้า
โดยระบุว่ากรณีที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั้นออกมากล่าวว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล อาจารย์นิติจุฬาไม่เห็นด้วยกับการกระทำเช่นนั้น โดยในหลักของสิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของประชาชน เราจะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 34 ถึง 36 ได้แสดงเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจนเกี่ยวกับสิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของประชาชน เช่น มาตรา 34 บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา และการสื่อสารเกี่ยวกับความหมายโดยวิธีการ การจำกัดเสรีภาพดังกล่าวจะกระทำไม่ได้เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้น
ครู่ที่ผ่านมาค่ะ กลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มทะลุฟ้าที่จัดกิจกรรมชุมนุมในวันนี้นะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมก็คือฌาปนกิจครม.ประยุทธ์ที่มีการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ล้มเหลวนะคะ นอกจากการจุดไฟเผาคณะรัฐมนตรีทั้งชุด ซึ่งเป็นหุ่นที่ทำจากผ้านะคะ ก็มีการนำมากองไว้นะคะ จากนั้นก็มีการจุดไฟเผาเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
และมาตราต่อไปที่ว่าด้วยเรื่องสิทธิของประชาชน มาตรา 35 สิทธิบุคคล ซึ่งประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน ย่อมมีเสรีภาพในการเสนอข่าวสาร หรือการแสดงความคิดเห็นตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพ มาตรา 36 บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการติดต่อสื่อสารถึงกันไม่ว่าในทางใดๆ ในที่นี้ 3 มาตรานี้จะพูดถึงเรื่องสิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของประชาชนหลักกฎหมายที่อธิบายถึงสิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของประชาชน 1. ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือนักแสดงหรือใครก็แล้วแต่ ทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ซึ่งเป็นเสรีขั้นพื้นฐานของประชาชน ตามที่รัฐธรรมนูญรับรองและคุ้มครอง ตราบเท่าที่ไม่ได้ไปด่าทออย่างไม่มีเหตุผลกับรัฐบาล ประชาชนย่อมมีเสรีภาพที่จะทำได้เสมอ รัฐธรรมนูญคุ้มครองเสรีภาพของประชาชนตรงนี้ อันสอดคล้องกับหลักในทางกฎหมายอาญาที่รับรองว่าประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดโดยไม่ถือว่าเป็นความผิดหากเป็นการติชมอย่างสุจริต 2 ก็คือรัฐบาลต้องเข้าใจว่ารัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้ามาทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนของประชาชน การที่ประชาชนแสดงความคิดเห็นจึงเป็นกรณีที่เจ้าของอำนาจอธิปไตย ซึ่งอนุญาตให้พวกท่านเข้าไปทำงานอยู่ตอนนี้ ตามระบอบประชาธิปไตยแบบผู้แทน ตามหลักและบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ รัฐบาลจึงมีหน้าที่จะต้องรับฟังความคิดเห็น หรือการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน
การกระทำทุกการกระทำนั้นจะมีผลที่ตามมานะฮะ ดังนั้นน้องๆ คนไหนก็ตามที่ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองในการชุมนุม แน่นอนว่านี่คือพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยคุณใช้สิทธิ์นั้นได้ แต่ในสิทธิ์นั้นย่อมต้องมีขอบเขต เวลาใครก็ตามที่เรียนนิติศาสตร์คุณน่าจะทราบนะครับ ว่าการใช้สิทธิ์ใช้เสียงนั้นมีขอบเขต การใช้สิทธิ์เสรีภาพเกินขอบเขต เป็นกฎที่ประชาธิปไตยไม่ได้บอกเอาไว้ คือใช้เต็มที่โดยไม่คำนึงถึงอะไรเลยนี่ไม่ได้ แล้วผมกำลังจะบอกว่าเราต้องจำกัดขอบเขตของการเรียกร้องของเราให้อยู่เพียงแค่รัฐบาล โจมตีการทำงานของรัฐบาล โจมตีการทำงานของการเลือกตั้ง โจมตีความเป็นไปของรัฐธรรมนูญ
จากข้อที่ 2 จะเห็นได้ว่าประชาชนวิพากษ์วิจารณ์บนฐานข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง รัฐบาลสามารถที่จะชี้แจงถึงข้อเท็จจริงทำความเข้าใจกับประชาชน หากใช้ดำเนินการฟ้องร้องทางกฎหมาย ซึ่งกรณีเช่นนี้ศาลในต่างประเทศเองก็เคยมีคำวินิจฉัย ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา อังกฤษ แคนาดา และอีกหลาย ๆ ประเทศ รวมถึงศาลสิทธิมนุษยชนของยุโรปที่เคยมีคำวินิจฉัยคดีที่เกี่ยวกับกรณีรัฐบาลฟ้องเอกชนไว้อย่างชัดเจนว่าองค์กรของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรที่มาจากการเลือกตั้งนั้นควรต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนบนความอดทนอดกลั้นต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่สูงกว่าองค์กรอื่นๆ คิดว่าทางรัฐบาลเองก็อาจจะต้องกลับไปทบทวนและทำความเข้าใจว่าการที่ได้เข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศได้เพราะใคร หากไม่ใช่เพราะประชาชนอนุญาต การมาไล่ดำเนินคดีกับประชาชนไม่ว่าบนใดนอกจากจะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำตามข้อเท็จจริงแล้ว ก็ยังเป็นการขัดแย้งกับหลักการทางรัฐธรรมนูญและตัวบทกฎหมายอีกด้วย การวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนั้นคือเสรีภาพในการแสดงออกอันเป็นหัวใจสำคัญที่รัฐธรรมนูญให้การรับรองและคุ้มครองสำหรับการถกเถียงอภิปรายได้อย่างเสรี เพราะเสรีภาพทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของรัฐบาลที่จะต้องรับผิดชอบต่อการทำงานของตนเอง
สมาคมทนายความ ยืนยันประชาชนวิจารณ์การทำงานรัฐบาลได้ พร้อมช่วยคนถูกละเมิด สมาคมทนายความ ออกแถลงการณ์ยืนยันประชาชนมีเสรีภาพวิจารณ์การทำงานของรัฐบาล รวมถึงคอลเอาท์ดารา ประกาศพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนทุกคนที่ถูกละเมิดเสรีภาพ ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 นายนรินทร์พงศ์ จินาภักดิ์ นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย ออกแถลงการณ์สมาคม ระบุว่า ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ให้สัมภาษณ์ส่งคำเตือนไปยังดารานักแสดงทำนองว่า ดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์เป็นบุคคลสาธารณะที่ประชาชนรักและศรัทธา ขอความกรุณาอย่าใช้สิ่งเหล่านี้เคลื่อนไหวทางการเมืองโจมตีรัฐบาล เพราะสิ่งที่ทำเป็นการบิดเบือนข้อมูล เป็นการสร้างเฟคนิวส์ขึ้นในระบบโซเชียลมีเดีย ต่อมาพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่ดาราที่เรียกร้องคอลเอาท์กับเหล่าดาราที่ออกมาแสดงจุดยืนหรือแสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์บ้านเมือง สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยขอเรียนว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลเป็นเพียงตัวแทนใช้อำนาจบริหารแทนประชาชนเท่านั้น ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจและเป็นผู้เสียภาษีให้รัฐบาลนำมาใช้จ่ายในการบริหารประเทศ ย่อมมีเสรีภาพที่จะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ซึ่งกระทำได้ทั้งในรูปแบบการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ ความหมาย รวมถึงการคอลเอา ดาราอันเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมือง ให้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและแสดงจุดยืนของตนที่เป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญที่กระทำได้โดยชอบเช่นกัน การจำกัดเสรีภาพดังกล่าวกระทำได้เพียงอาศัยอำนาจตามกฎหมายที่ตราขึ้นเฉพาะเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐ เพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีงามของประชาชน เพื่อให้ป้องกันสุขภาพของประชาชนเหล่านั้น บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 34
ดังนั้น การให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรี และการที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ที่เรียกร้องให้ดาราออกมาเคลื่อนไหวแสดงจุดยืน และแสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์บ้านเมือง จึงไม่สอดคล้องหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญ สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยจึงเรียกร้องให้คณะรัฐมนตรีและพนักงานสอบสวนได้เคารพในสิทธิและเสรีภาพของประชาชน รวมทั้งพึงตระหนักว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของรัฐบาล ซึ่งมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 55 ที่จะต้องควบคุม ป้องกัน รักษาพยาบาล และฟื้นฟูสุขภาพให้กับประชาชน การที่เศรษฐกิจของประเทศไทยได้รับความเสียหาย รวมทั้งมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 มากขึ้นจนล้นระบบสาธารณสุข เป็นเหตุให้ประชาชนไม่สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาล จนถึงแก่ความตายบนท้องถนนตามที่เป็นข่าว จึงเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลที่ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ทั้งสิ้น สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยขอเรียกว่าการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล หรือการวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์บ้านเมือง หรือการแสดงจุดยืนทางการเมือง ถือเป็นเสรีภาพและเป็นการติชมโดยสุจริต เป็นเสรีภาพของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญ การจำกัดเสรีภาพดังกล่าว จึงกระทำไม่ได้ไม่ว่าโดยองค์กร บุคคล หรือคณะบุคคลใดก็ตาม ทั้งนี้สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือหรือบริการทางด้านกฎหมายแก่ประชาชนทุกคนที่ถูกละเมิดเสรีภาพ เพื่อปกป้องสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญต่อไป